เชื่อไล่ยุงหายเรียบในสามนาทีแถมบ้านหอมฟุ้ง ก็คือยากันยุงจ้าไปล้างมาเลยนะ ให้ประสิทธิภาพของยากันยุง จัดยุงมดแมลงนี้กำจัดหนูได้ด้วยนะตัดขวดมาตามแบบแม่ก้อยเลยนะคะไม่ต้องจุดยากันยุงให้เหม็นควันอีกต่อไป ก็ไปตัดมะนาวตามมาแบบนี้เลยค่ะขวดด้านล่างนะแม่ก้อยเจาะรูด้วยนะคะกันยุงที่เราแช่น้ำแล้วหักมาใส่แก้วใส่ขวดแบบนี้เลยค่ะไม่ต้องทนให้ยุงกัดนะคะช่วงนี้ฝนตกเยอะด้วยมะนาวค่ะบีบใส่ลงไปเลยมีมะกรูดก็ใส่ลงไปได้เลยนะด้วยน้ำส้มสายชูช่วยดึงประสิทธิภาพของยากันยุงออกมาได้ดีมากใช้ฝาปิดค่ะตามด้วยมะนาวนะคะวางไปด้านบนเลยนะคะสูตรนี้ไล่ยุงบ้านหอมฟุ้งค่ะไม่มีเหลือสูตรนี้ไปวางหน้าประตูเลยตรงประตูมุ้งลวดอะยุงมาเกาะตรงประตูเต็มเลยก็ไปวางแบบนี้เลยนะคะกินข้าวตอนเย็นตอนค่ำค่ะแม่ยุงเยอะเอาไปวางใต้โต๊ะเลยห้องครัวมีหนูค่ะแม่ก็ใช้สูตรนี้เลยทุกคนวางเลยค่ะหนูเยอะมากห้องแอร์ก็มียุงค่ะแม่ไปวางไว้ใต้เตียงเลยนะคะน้ำก็วางได้แม่คะมดแมลงมากัดผักหนูอยากฉีดไม่อยากไล่ก็วางใต้ต้นไม้แบบนี้เลยนะคะ